ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 11 นาฬิกา 10 นาทีถึง 12 นาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย AM 891 กิโลเฮิรตซ์
ได้พูดถึงเรื่องหิริ เป็นธรรมะที่สำคัญประการหนึ่ง ที่ทำให้ชีวิตของคนมีคุณค่า และได้ปรารภตามแนวของศีลว่า เมื่อหิริมีแล้วก็จะเป็นเหตุให้รักษาศีลได้ และจะเป็นเหตุให้ได้ระมัดระวังเกิดความเป็นผู้มีมารยาท หิริในทางกาย และควรจะพูดไปถึงหิริในทางวาจา คือว่าแม้แต่จะพูด ก็มีหิริคอยควบคุม คอยกำกับ ว่าควรหรือไม่อย่างไร แต่ว่าถ้าจะพูดโดยง่ายๆ ก็คือให้หิริเป็นพื้นฐาน เป็นธรรมะที่เป็นพื้นฐาน คอยเสริมที่จะให้การพูดเว้นจากวจีทุจริตสี่ประการ ให้เกิดเป็นวจีสุจริต คือเป็นการพูดที่ดี นั่นเอง วจีทุจริตก็คือการพูดที่เสีย การพูดที่ดีกับที่เสียนี่ มีรายละเอียดมากเหมือนกัน เพราะว่าในครั้งพุทธกาลก็เคยมีผู้พูดว่า พระพุทธเจ้า เพราะว่าได้รับยกย่องจากคนทั้งหลายว่า พระองค์จะตรัสเรื่องอะไร ก็เป็นสุภาษิต เป็นวจีสุจริต แต่ทำไมพระพุทธเจ้า จึงตรัสว่าพระเทวทัตจะต้องตกนรก ซึ่งเป็นคำที่ไม่เหมาะ นี่แหละเป็นรายละเอียด คือในเมื่อปรากฏการกระทำที่ไม่เหมาะไม่สมอย่างไร แล้วชี้ลงไปตามการกระทำที่ไม่เหมาะไม่สม แม้จะรุนแรง แต่ก็ไม่เรียกว่าวจีทุจริต อย่างตัวอย่าง เช่น มารดาดุลูก แต่ว่าเจตนาดี กล่าวคำที่ไม่เหมาะสมออกไป หรืออย่างที่ท่านเล่าไว้เป็นนิทานหรือในเรื่องมงคลสูตร ว่าด้วยวจีทุจริตวจีสุจริต คือวาจาดีกับไม่ดี แม่บอกลูกว่าถ้าไปก็ขอให้ควายขวิดตายเสีย แต่ที่จริงนะแม่ไม่ได้อยากให้ควายขวิดลูกตาย วาจาที่แม่พูดออกไปนั้นไม่เรียกว่าวจีทุจริต คือไม่ใช่วาจาเสีย เพราะจิตใจมีความปรารถนาดี เรื่องวาจาจึงมีรายละเอียดมาก สำคัญอยู่ที่เจตนาเป็นตัวชี้ บางทีมารดาบิดาก็ใช้คำรุนแรง แต่ท่านก็มีเมตตา มีความปราณี เหมือนกับว่าเหมือนเรื่องที่พูดว่า แม่ไม่อยากให้ลูกไป เพราะกลัวอันตราย แต่ว่าพูดดีก็ไม่ได้ก็เลยต้องพูดแรง ว่าถ้าไปก็ให้ควายขวิดตายเสีย ปากพูดไปอย่างนี้ แต่ว่าใจนั้นแม่ไม่อยากให้ควายขวิดลูกตาย เพียงยกขึ้นมาอ้างเท่านั้นแหละ ก็ปลอดภัยได้ แต่เรื่องนี้ท่านมุ่งหมายที่จะชี้ให้เห็นว่าการพูดนั้นสำคัญอยู่ที่เจตนา คือถ้าไม่เจตนาที่จะให้เป็นวจีทุจริต ก็ไม่เสีย แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าเป็นวาจาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ 100% เพียงแต่เห็นทางโลกได้ว่าเป็นวาจาที่ไม่นิ่มนวล ทางศาสนาจึงชี้ลงไปที่ตัวเจตนาเป็นสำคัญ แต่ถ้าจะกล่าวโดยทั่วไปสำหรับคนทั้งหลายก็ควรจะกล่าวได้ว่าหิรินั่นแหละ เป็นเครื่องประคับประคองให้เป็นผู้มีวาจาสุจริต คือจะแต่งวาจาของคนนั้นให้มีเหตุมีผล แต่งวาจาของคนนั้นให้ละมุนละไม ฟังแล้วไม่เป็นที่แสลงใจ นี่พูดในลักษณะที่ดีหมด ไม่ได้หมายถึงว่าคำพูดไม่ดีแต่เจตนาดี นั่นอีกส่วนหนึ่งซึ่งต้องแยกประเด็นกัน แต่จะอย่างไรก็ตาม โดยปกติธรรมดา ก็ต้องพยายามที่จะบอกกันให้เข้าใจว่า วาจาที่จะดี มีค่า มีความไพเราะเสนาะ ก็เพราะเป็นวาจาที่ดี เป็นวจีสุจริตนั่นเอง เรื่องที่จะให้มีวจีสุจริตหรือวาจาดี ก็ต้องมีริเป็นพื้นฐาน และเมื่อมีวาจาสุจริต ก็กล่าวได้ว่าเป็นคนมีศีล โดยเฉพาะศีลข้อที่สี่คือมุสาวาท ก็อยู่ในวจีสุจริต เมื่อเว้นจากมุสาวาทก็เป็นวจีสุจริต เมื่อไปพูดเข้าก็เป็นวจีทุจริต แต่ไม่ใช่หมายความว่าวาจาที่ไม่ดีนั้น มีแต่เรื่องการพูดที่เป็นเท็จอย่างเดียว การพูดที่ทำให้เกิดความแตกแยกส่อเสียด การพูดที่เป็นคำหยาบคำคาย ก็สงเคราะห์รวมลงไปในวาจาที่ไม่สุจริต คือเป็นวาจาเสีย คนที่ประคับประคองวาจาได้มาก ก็จะทำให้คนนั้นมีคุณมีค่าเหมือนกัน อย่างที่ได้พูดเรื่องวาจาไว้เป็นคติสอนใจเก่าๆก็มีมาก พูดดีเป็นศรีแก่ตัว อย่างนี้ก็เป็นเครื่องเตือนใจ พูดไปสองไพเบี้ย นี่ก็เตือนใจว่าอย่าพูดเลยถ้าเสีย อย่าพูดเสียดีกว่า ก็เป็นคำเตือนใจ รวมความแล้ว การที่จะประคับประคองให้วาจา เป็นสุจริตให้มากที่สุดนั้น เป็นการทำให้ชีวิตมีคุณมีค่า และคนนั้นน่ะก็จะเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ มีวาจาสำคัญขึ้น พระพุทธเจ้าที่ได้มีพระวาจาเป็นสุภาษิตอยู่จนกระทั่งถึงบัดนี้ ก็เพราะพระองค์มีพระวาจาเป็นสุจริตนั่นเอง คนผู้หลักผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ถ้ามีวจีสุจริต คือวาจาดีมาก คนก็ยกย่องเคารพนับถือ และในขณะเดียวกันท่านทั้งหลายก็จะเห็นว่า บางที ท่านเป็นผู้ใหญ่ พูดบางทีก็ เกือบจะฟังไม่ได้แต่ว่าเจตนาของท่านดี คนก็นับถือว่าท่านเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าใจท่านไม่มีอะไร แต่เวลาพูดท่านพูดอย่างนี้ ใจของท่านดี คนก็นับถือเหมือนกันไม่ใช่ไม่นับถือ แต่ว่าถ้าหากว่าเว้น เสียได้ ก็เป็นความดี ที่สูงขึ้นไป คนที่ยังเป็นสามัญชน ธรรมดาเนี่ย ที่จะทำให้การพูดเป็นการพูดดีอยู่ตลอดเป็นไปไม่ได้ จะต้องมีดีบ้างเสียบ้าง เป็นวาจาที่ น่าฟังบ้างวาจาที่ไม่น่าฟังบ้าง เป็นธรรมดาของสามัญชนโดยทั่วไป พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงทราบ จึงได้ทรงสอนไว้ ว่าให้มีหิริคอยกำกับ ศีล คือการพูดไว้ เพราะว่าการพูด อยู่ในศีลข้อหนึ่ง ถ้ามีหิริแล้วจะทำให้การพูดนั้น ได้รับการควบคุม คือว่าระมัดระวังขึ้น แต่ถ้าไม่มีหิริแล้วก็พูดเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้น แม้แต่จะมีอายุมากไปแล้วก็พูดเรื่อยเปื่อยไม่มีเหตุไม่มีผล เป็นคนที่เราเรียนศึกษามามากแต่ก็พูดไม่มีเหตุไม่มีผล เป็นคนที่เขายกย่อง ว่าเป็นคนมีความรู้เป็นปัญญาชนเป็นคนฉลาด แต่พูดก็เรื่อยไปอย่างนั้น มีตัวอย่างให้เห็นเรื่อยไป เห็นอยู่เสมอเสมอ แล้วเขาก็ตกต่ำ เพราะวาจานั้นเอง คือทำให้ชีวิตตกต่ำลงไป นี่แหละ ท่านทั้งหลาย แม้จะเป็นปุถุชน แต่ประคับประคองวาจา ที่ดีให้มีมาก วาจาที่เสีย แม้จะเกิดขึ้น ก็ เกิดขึ้น ด้วยความระมัดระวัง คือมันสุดแล้ว ก็ ยากที่จะ ห้ามไว้ได้ เพราะว่ายังเป็นปุถุชนอยู่ แต่ไม่ใช่ข้ออ้าง ไม่ใช่อ้างว่าฉันยังเป็นปุถุชนก็ต้องพูดอย่างนี้แหละ อย่างนั้นก็ผิดไม่ถูก เพียงแต่ว่าสอนตัวของตัวเองคือเราเองเราสอนเราเองว่า เราเป็นปุถุชน พูดเสียนะไม่ต้องสงสัยต้องมีแน่ แต่เมื่อรู้สึกตัวเราก็ต้องพยายามพูดให้ดีเข้าไว้ ให้การพูดที่ดีมีมากกว่าการพูดที่เสีย เพียงเท่านี้แหละ วาจาก็มีคุณมีค่า สำหรับคนธรรมดาที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ ไม่ใช่หมายความว่า เราเป็นปุถุชนจะต้องให้พูดดีอยู่ทั้งวัน เป็นไปไม่ได้ หรือเราได้ยินพูดที่ไม่ดี เราก็จะว่าเลยว่า เอ๊ะ ทำไมพูดอย่างนี้ อายุตั้งมากมายก่ายกองแล้ว ทำไมถึงพูดอย่างนี้ ก็รู้ได้ว่า นั่นก็เพราะว่าเป็นปุถุชนอยู่ เพียงแต่ว่าอย่าเอามาเป็นข้ออ้างว่าฉันเป็นปุถุชนก็แล้วกัน อย่าอ้างว่าฉันเป็นปุถุชนแล้วฉันจะพูดยังไงก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้ว่าเราต้องระมัดระวังในฐานะเป็นปุถุชน แล้วในขณะเดียวกันในเมื่อเราได้ยินคำที่ไม่เหมาะสม เราก็นึกทำใจได้ว่า อ๋อ ท่านยังเป็นปุถุชนอยู่ แกยังเป็นปุถุชนอยู่ เมื่อนึกอย่างนั้น เราก็เบาใจลงไปได้ ไม่ต้องว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะเรามองเห็นสภาพความเป็นจริง และเราก็แบ่งถูก เมื่อเราแบ่งถูก เราเองก็สบายใจ จะอย่างไรก็ตาม การทำให้การพูดมีค่านั้นเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของคนเรา คำพูดวาจาจะมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนเพียงไร ก็ขึ้นอยู่กับคุณธรรมคือหิริ เพราะงั้นการที่จะนึกไม่สบายใจ ที่จะต้องพูดไม่ดีไม่งาม ต้องสร้างให้เกิดขึ้นบ่อยๆ การที่จะปล่อยไปตามเรื่องนั้น อย่าให้มีมาก คอยระมัดระวังเข้าไว้ ให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจว่า จะต้องพูดอย่างนี้แล้วไม่สบายใจ เมื่อเป็นอย่างนั้นชีวิตของคนนั้น ก็จะมีคุณมีค่า เพราะรู้จักพูด พูดถึงเรื่องการทำชีวิตให้มีคุณค่า เพราะอาศัยธรรมะคือหิริที่กล่าวมาแล้ว พอที่จะให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณา และปฏิบัติให้เกิดเป็นผู้มีวาจามีคุณมีค่า ท่านทั้งหลายย่อมทราบดีว่าทุกคนก็อยากให้ชีวิตของเรามีความหมายเป็นชีวิตที่ดี ซึ่งรวมเรียกว่าชีวิตที่มีค่า ชีวิตที่มีค่านั้นย่อมมีความสำคัญสำหรับตนเองเป็นเบื้องต้น และมีความสำคัญในส่วนรวมอีกมาก การที่จะทำให้ชีวิตมีคุณค่า นั้น เมื่อจะกล่าว ตามหลักคำสอนในทางศาสนา ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่า ทำชีวิต ให้มีคุณค่าตามธรรมนิยม ได้ พูดถึงเรื่องกตัญญูกตเวทิตาธรรม ทำให้ชีวิตมีคุณค่า และได้พูดว่า หิริและโอตตัปปะ สองประการ ก็ทำชีวิตของคนให้มีคุณค่า เฉพาะ โอตตัปปะ ซึ่ง เป็นหลักธรรมที่คู่กับคำว่าหิริ โอตตัปปะนั้น ท่านทั้งหลายทราบกันดีว่า ท่านหมายถึงความเกรงกลัวต่อบาป โดยความหมาย ทั่วๆ ไปก็คือ ความรู้สึกหวั่นใจ ไปว่า สิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ไม่เหมาะสม ซึ่งรวมเรียกว่าบาป ที่ได้ไปเห็นมา หรือได้ยินมา จะเกิดขึ้น ในการกระทำ หรือในการพูดของตน คนเราก็ต้องมีการ ทำและการพูด อยู่เป็นประจำ <coughs> การทำและการพูดทั้งสองอย่างนั้น ก็มี การพูดและการทำทั้งสองอย่างนั้น ก็มีดีกับเสีย ถ้าเสียก็ไร้คุณค่า ถ้าดีก็มีคุณค่า ที่จะ ทำให้การพูด และการทำ ทั้งสองอย่างนี้ มีคุณค่า ก็ต้องอาศัย หลักธรรม โดยเฉพาะคือโอตตัปปะนี้ประการหนึ่ง ที่จะคอย สกัดกั้น ป้องกัน ไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีไม่งาม มาเกิดขึ้น ในการทำและการพูด ของตน ถ้าจะกล่าวตามหลักขององค์ศีล ก็กล่าวถ้าจะกล่าวตามหลักของศีลก็กล่าวได้ว่า โอตตัปปะนี้ประการหนึ่ง ที่จะคอยป้องกัน ไม่ให้การล่วงละเมิดตามองค์ศีลนั้น เกิดขึ้น ตั้งแต่ข้อปาณาติบาตเป็นต้นไป แต่ว่าเมื่อจะพูดตามองค์พูดตามข้อศีลแต่ละข้อ ก็จะเห็นในวงแคบ จึงได้ให้ความหมายไว้กว้างๆว่า การกระทำที่ไม่ดี ไม่งาม ไม่เหมาะสม เป็นที่ทราบกันอยู่ดีแล้วว่า การกระทำที่ไม่ดีไม่งามเป็นอย่างไร แม้คำพูดที่ไม่ดีไม่เหมาะไม่งามเป็นอย่างไร แม้เราจะรู้กันว่าเป็นอย่างไร แต่ก็ยังมีคนพูดในลักษณะที่ไม่ดีไม่งามไม่เหมาะสม มีคนทำในลักษณะที่ไม่ดีไม่งามไม่เหมาะสม ซึ่งรวมเรียกว่าเป็นกายทุจริตและวจีทุจริตนั่นเอง <coughs> กายทุจริตและวจีทุจริต เป็นความเคลื่อนไหวในทางกาย และการเคลื่อนไหวในทางวาจา ถ้าไม่เหมาะไม่สมก็ทำให้ชีวิตของตนไร้ค่า ถ้าดีงามเหมาะสมก็ทำให้ชีวิตมีคุณค่า ดังนั้นจึงอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไร จึงจะไม่ให้เกิดการกระทำอย่างนั้น และการพูดอย่างนั้นเกิดขึ้น จึงต้องอยู่ที่โอตตัปปะ คือความหวั่นใจ เมื่อเห็นที่เขาทำหรือเขาพูดที่ไม่ดีไม่งามไม่เหมาะไม่สม ให้นึกทันทีว่าอย่างนี้ไม่ดี อย่างนี้ไม่งาม อย่างนี้ไม่เหมาะสม เราอย่าทำเลย เราอย่าพูดเลย อย่าทำอย่างที่คนนี้เขาทำ อย่าพูดอย่างคนนี้เขาพูด การเตือนตนเองในเบื้องต้นเช่นนี้ เป็นการห้ามไว้ชั้นหนึ่ง เวลาที่จะทำจะพูดนั้น ตามธรรมดาคนที่ยังเป็นปุถุชน ก็นึกไม่ค่อยทัน คอยจะพูดไปเสียก่อน คอยจะทำไปเสียก่อน แล้วจึงมักจะนึกได้ทีหลัง จึงต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า เรายังเป็นคนธรรมดาสามัญเป็นปุถุชน เมื่อจะทำอะไรจะพูดอะไรมักจะทำไปเสียก่อน แล้วจึงคิดได้ ที่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าทำไปโดยไม่รู้ตัว หรือพูดไปโดยไม่รู้ตัว ถ้าไม่รู้ตัวจะทำได้อย่างไร จะพูดได้อย่างไร แต่ในทางพระถือว่าที่ทำไปอย่างนั้น ก็เพราะว่าไม่ได้ใคร่ครวญ ไม่ได้พิจารณา ไม่ได้ระมัดระวัง ดังนั้นโอตตัปปะจึงเป็นเครื่องคอยระมัดระวังที่จะไม่ให้พูดไม่ให้ทำอย่างนั้น ความระมัดระวังที่มุ่งในทางธรรมปฏิบัตินั้นอย่างหนึ่ง เป็นเรื่องของสติ เป็นเรื่องของสัมปชัญญะ แต่สำหรับคนโดยทั่วๆ ไปที่จะทำและจะพูดนั้น ก็ใช้โอตตัปปะนี่แหละประการหนึ่ง คือความรู้สึกหวั่นใจ หวั่นใจอยู่เสมอ ในเมื่อเรายังเป็นคนธรรมดา สามัญ หวั่นใจอยู่ว่าเราจะทำอย่างนั้น เราจะทำอย่างนี้ที่ไม่ดี ไม่งาม ไม่เหมาะ ไม่สม การเตือนตนเองอยู่เสมออย่างนี้แหละ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก และคนโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เตือนตนอยู่ในลักษณะอย่างนี้ จึงได้เกิดการทำที่ไม่เหมาะไม่สมขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในระดับ